เนื้อยู่แล้วเล <laughs> ื่อมน้ำก็เป็นเรื่องของกรรบั <_ Bev> <way> ิการอเขาเราพี่นาอยู่ก็ไม่รู้ก็ไปเรื่องของของพักเขาเขาว่าไปแต่ทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องของกรรบัิการนะเขาจะาพี่นาก็าไปดูไปดูว่าการบิกาเขาว่าอย่างไรนะเพราะมีหลายพักด้วยกันอยู่ในตรงโน้นน่ะนะอันนี้ถึงแต่มที่สุดก็คือมันก็ได้อธิบายเป็นบทแล้วล่ะเหตุผลความจําเป็น หลักการและเหตุผลทั้งหมดแล้วนะแล้วงุมาที่มามันก็เป็นกุมารของใครแหละกุมารของทางเรือเขาไม่ใช่เหรอเราก็ได้ได้อะไรนะแก้ปัญหาในปีห3าไมไปให้แล้วส่วนหนึ่งนั้นโครงการใดก็ตามที่มีความต่อเนื่องมันจะเป็นไหมนะมันจะเป็นอย่างไรอันนี้มันจะได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมาการจะพิจารณานะแต่ในความรู้สึกส่วนตัวผมคิดว่าอะไรก็ตามที่เราจะต้องสร้างความมั่นคงปลอดภัยของพวกเราเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อใครทั้งที่น,นแต่ก็เพื่อประเทศไทยเพื่อคนไทย ทรัพยากรของชาติทรัพยากรของแผ่นดินจะทํำยังไงโลกวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยเพียงใดความขัดแย้งต่างๆมีเยอะไหมไม่ดีไม่ไปรบไม่มีไม่ไปสู้กับใครแต่เป็นเขาเรียกอะไรล่ะอาวุธยุทธศาสตร์นะเรียกขยันใช่ไหมยุทธศาสตร์เป็นยังไงแลื่ข้อตกลงกันกู้มาเป็นกู้มาของกองทัพเรือเขาและกู้มาในกระทรวงเองนะครับวันนั้นก็สุดแล้วแต่ว่าจะพิจารณายังไงก็แล้วกันวันหน้าทุกคนก็ต้องรับผิดชอบด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละมันเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า ผมไม่ใช่จะผมคนเดียวนะมัเป็นปเรื่องของมติของคนหลายคนหลายพรรคด้วยกันนะครับก็ <S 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 สุดแล้วแต่นะเคผมคิดว่าการทํางานของเราพรรคร่วงไปเป็นได้ดีนะ่ายกไว้เป็นประเด็นอะไรแล้วกันนะเป็นเรื่องของภายในที่ต้องบริหารกานเองให้ได้ก็ต้องคุยกันนะพรรครัฐบาลก็ต้องคุยกันก็สุดแล้วแต่แหละผมผมไม่พูดตรงนี้โอเคนะ ก็กาลังห,หาลืออยู่ไงว่าจะต้องหามาตรการอย่างไรมันเหมาะสมหรือไม่ที่ไหนก่อนอะไรก่อนหลายคนเขาบ่นมาก็ลองดูเต็มจังหวัดที่มีผมก็ท yes> NO ุ่มากคือจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวรับจากต่างประเทศจํานวนมากเราก็ไม่ได้รับทีเดียวใช่ไหมจะรับจํานวนน้อยก่อนได้ไหมเพื่อทดสอบระบบก่อนได้ไหมเขาเรียกว่าทำเรื่องอะไร sandbox นะหรือแพลตฟอร์มต่างๆที่รองรับตรงนี้จะเข้ามายังไงเที่ยวบินจะมายังไงตรวจสอบต้นทางมาได้ไหมแล้วมาตรวจสอบสนามบินอีกทีหนึ่ง นะแล้วเข้าไปในพื้นที่ที่จํากัดเช่นไปท่องเที่ยวตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะแล้วก็กันส่วนนี้ออกจากคนอื่นได้ไหมมันมีขั้นตอนเยอะแยะมากมายไม่ใช่อยู่ดีก็เปิดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะข้อสาคัญก็คือสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกปรชานว่าถ้าเราไม่ทําอะไรเลยมันจะหนักไปกว่าน,นี้เรื่อยๆนะสถานประกอบการก็ปิดลูกจากา้างมันตกงานรัฐบาลจะเอาเงินสิไหนไปดูแลให้เขาล่ะแล้วก็ต้อง มีภาระของครอบครัวเขาเยอะแยะไปหมด้ลูกหลานการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายหนี้สินอะไรเขาไม้ทำไงรัฐบาลเราลดช่วยทั้งหมดไม่ได้คนเราเยอะไงใช่ไหมอะไรก็ตามที่มันสามารถจะผ่อนคลายได้รัฐบาลก็ใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดในการที่หามาตรการที่เหมาะสมประเด็นทั้งพัญคือเราจะดูแลคนส่วนใหญ่ได้อย่างไรอันนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องช่วยกันคิดถ้าคัดค้านกันไปคัดค้านกันมามันก็ทำอะไรไม่ได้ก็เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมแล้วจะอยู่ได้อีกสักกี่เดือนน่ะ นนในระหว่างนี้ก็แย่ไปเรื่อยๆเราต้องต่อลมหายใจเขาไม่ชื่อหรือนะค่อยทีละเล็กทีละน้อยเหมือนกันเติมออกซิเจนเข้าไปถ้าเราไม่ทาอะไรเลยมันก็กลับไปล่อแรงเหมือนเดิมทุกอย่างก็ฝากสื่อไว้ด้วยกันนะจ๊ะไ,ไม่มีมาตรการหลายอย่างที่รองรับอันนี้ก็เดี๋ยวรอฟังอีกทีแต่ขอให้ทุกมั่นใจว่าผมเคยผมอยากจะพูดย้อนกลับไปว่าการทําอะไรก็ตามนะต้องดูมาตรฐานทางด้านสุขภาพของเราะก่อดเราดูในเรื่องของในเรื่องของการตรวจสอบการคัดกรองมาตรการในเรื่องของการ หน้ากากโซเชียลดิสแทนซิ่งในเรื่องของอ,อะไรเบบไทชนะนติดตามตัวคือใครเข้าไปเข้ามาเราตรวจสารละทั้งหมดแล้วก็ท่ามผาคือประชาชนในพื้นที่ก็ต้องต้องดูแลเพราะคนที่ได้ประโยชน์ไม่ใช่ผมคนได้ประโยชน์ควรในพื้นที่ถ้าทุกคนพูดกันไปกันมาว่าไอ้อน,ไไไอนี่ก็ไม่ได้อันนี้แบบใครเสียประโยชน์ละครับประชาชนไม่ใช่หรือรัฐบาลมีหน้าที่ตรงแบบดูแลตรงนี้นะเพราะฉะนั้นสื่อของเราเ่ยก็ช่วยกันด้วยแล้วกันขอให้ทกคนมั่นใจว่าถ้ามันพบ มันอาจจะพบหรือไม่พบแต่เราเราดูแลได้เราควบคุมได้เราจำกัดการแพร่ระบาดได้นี่คือสิ่งสําคัญที่ทุกคนต้องมองภาพใหญ่กันบ้างนะทุกเรื่องอ่ะถ้ามองเล็กๆๆมันจะติดปัญหาไปหมดอ่ะนั่นไงมันถึงต้องมีสวคขึ้นมาไงมันต้องมีกฎหมายที่มารวมการตรงนี้เพื่อทําให้ได้ไงแต่กฎหมายเ่านี้ก็ต้องได้รับความมือจากประชาชนในท้องถิ่นด้วยผมถามที่ชาวภูเก็ตอยากได้ไหมมันก็มีคนอยากได้กับคนไม่อยากได้แต่ถามว่าแล้วประเทศจะทํำยังไง แล้วคนที่ตกงานจะทํำยังไงท่านต้องช่วยกันคิดแบบนี้นะไม่ใช่ไอ้นั่นก็ไปดีารุปว่าทำอะไรไม่ได้เลยแล้วเราจะนั่งงอมืองอเท้าก็อยู่เฉยเหรอไม่ใช่แล้วทุกคนก็นกลับมาดาารัฐบาลนัล้นต้องช่วยรัฐบาลในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์บ้างนะเพื่อประโยชน์ของประชาชนโดยรวมประโยชน์ของประเทศชาติมาทีภาษีมาเถอะแล้วไม่ไปเร่งรัดอะไรกับใครหลายคนก็ขอโน่นขอนี่ต่อผมถามว่าเราได้รัฐมาจากที่ไหนอะ่นะฮะผมถามสื่อนีรู้ไหม รายได้ประเทศมาจากไหนรู้ไหมรู้ทุกคนนั่นแหละประชาชนบางคนรู้บางคนก็ไม่รู้รู้น้อยผมไม่ได้โทษเขาอะมันอยู่ที่สื่อเราทุกันนะผมไม่ได้โทษสื่อตรงนี้นะมันต้องผมพูดเยอะก็หาว่าผมพูดเยอะถ้าผมไม่พูดมันก็มีใครพูดเพราะทุกคนก็อาจจะกลัวบ้างอะไรบ้างไม่กล้าพูดผมไม่กลัวผมจะพูดให้ประชาชนเข้าใจผมก็ต้องพูดแต่ว่าผมอมได้ผมก็ต้องอดทนทุกเรื่องอะผมอดทนมาเยอะนะนะ เพื่อใครครับเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนของเราแล้วถ้าผมไม่ทําแล้วจะทํากันเมื่อไหร่ใครจะทําวันหน้ารอวันหน้าใช่จะเปลี่ยนรัฐบ,บาลหรืออะไรเลือกตั้งใหม่แล้วแต่ผมถามว่ากว่าจะถึงเวลานั้นเวลานี้มันจะตายกันหมดหรือเปล่าใช่ไหมมันจะไม่มีเงินทําไม่มีเงินใช้ไม่อะไรจนกว่าจะถึงวันนั้นวันนี้ทําวันนี้ให้ดีกว่าเพื่อวันข้างหน้าต่อไปไม,ไม่ดีหรือต้องเริ่มอย่างนี้ ค่อยๆไปแล้วเดี๋ยวมันก็ไปมเองอประเทศไทยเราผ่านร้อนผ่านหนาวไมาต้งเยอะตั้งแยะข้อทั้ผ่านคือความรักความสามัคคีของคนในชาตินั่นแหละเอาด้นตีกันไปตีกันมาจนมันล้มไปหมดทั้งระบบเนี่ยม,มันได้ไหมละ่ะฮะไรวันนี้ก็มามามา,มาดูเรื่องงบประมาณของฝ่ายพระคุเป็นหลักนะเพื่อจะอะไรก็แ,แล้วแต่ะผมไม่รู้อะความตั้งใจของท่านนะผมไม่พูดแต่ที่หทา่สุดคืองบประมาณกระทรวงอื่นแค่ตัดของเท้าอีก ทั้งที่กระทรวงเหล่านั้นก็ดูแลไปทชาชทนใช่ไหมเออแล้วท่านตัดของเขาแล้วแล้วทำไมท่านไม่ให้ความสำคัญกับเขาขบ้างล่ะฮะงบไหลกระทรวงอ่ะแล้วท่านก็มาจ้องงบนี้เข้าไปด้วยถ้ารุ้ว่าประ,ประเทศเดินหน้าไม่ได้ทั้งหมดอ่ะแล,ะล้วรู้ไหมว่างบมานตัดไปแล้วไ,ไปไหนไม่ได้ไปทำอ่างอื่นได้ไหมกบมานพวกนี้คนหมายเขาเขียนว่าอย่างไรมันก็ตกหมดอ่ะตกภาาหมดและไม่ใช่มาอยู่งบกลางงบเกินได้เมื่อไหร่แรือไม่ก็ต้องไปทําโครงการของ เจ้ากระทรวงเดิมมั้นอ่ะที่มีโครงการที่มันไม่ได้เข้มาที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเอาเอาถัดรองขึ้นมาเข้าใจตรงนี้กันเะบ้างนะเรื่องการทุจริตต่างๆโกงสายก็ประจาทําอย่างเต็มที่แล้วนะผมยืนยันแล้วผมไม่มีนโยบายทุจริตกับใครทั้งสิ้นพักร่วมแล้วก็ประกาศเจรจาไปแล้วเราไม่มีการทุจริตจะต้องทําให้ได้เรื่องกฎหมายวิธีทรผมก็ทําให้เรื่องไหนที่ไปเรียนรับการวันนี้ก็เรื่อง เรื่องคดีต่างผมก็คุยกับท่านกรรมการมาโดยตลอดทุกวันทุกวันอยางเนี้ยความข้วหน้าไปถึงไหนเรย่างไหว่าจะทํายังไงกับคดีนี้นะปัญหาไม่ใช่แค่ตรงนี้ปัญหาไม่อยู่ที่กฎระเบียบคดีกากฎหมายหลายตัวที่มันทําอย่างนี้ออกมาได้ก็จะไปแก้กฎหมายไปนี้ก็ให้มีตั้งคณะกรรมาเนี่ยทำกัอต่อไปคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายว่าทํายังไงในการจะร้องการจะคดีใหม่ก็จะเรียกพยานะไนกฎหมายเดิมมันกําหนดไว้แล้วทั้งสิ้นนั่นแหละคือจุดอ่อนที่มันจะต้องแก้ นี่คือการแก้ไขกฎหมายนะ <S <S นะเพื่อขจัดปัญหากดล็อกอุปรสรรคต่าง,งๆ <S <S ผมเรียนว,ว่าที่พามาเนี่ยหลายคนก็มองผมมาแบบนี้มาแบบปฏิการแต่คุณต้องมองย้อนกลับไปสินะผมไม่อยากจะพูดทบทวนไม่อยากจะให้ทุกคนถือว่าเป็นบุญคุณไม่ใช่ผมเห็นชาติเป็นอย่างเนี้ยไม่ปลอดภยัยผมก็ต้องเข้ามาแล้ววันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นท่านลืมหมดแล้วหรือไงลืมหรือยังอะ่ะฮะลืมหมดแล้วเหรอ ผมเข้ามาด้วยอะไรเพราะอะไรทําไมถึงต้องเข้ามาอย่าลืมสิ่ครับนะแล้ววันนี้ผมทําอะไรมามันมีความก้าวหน้าบ้างไหมและหลายอย่างก็ดีขึ้นมาโดยตลอดเป็นการเปลี่ยนแปลงไปถูยุคใหม่ของเราคือ4.0แล้วใครเป็นคนนำผมเป็นคนนํามาทั้งนั้นแหละ4.0เรื่องเนี่ยที่ว่ามาเนี่ยแลยบายยุทธศาสตร์ก็เดินหน้ามาตามกรอบกกิารที่เดินผ่านมาจนถึงวันนี้ถ้าไม่ทําวันนั้น ถ้าผมไม่อยู่กันไอ้วันนี้มันก็ไม่เกิดมันยังไม่ทําหรอกท่อมโมยสารบบนแก้ปัญหาอยู่อย่างเนี้การเมืองม้างอะไรกันไปบ้างแต่ผมไม่มีการเมืองไงตัวผมอะแต่ผมต้องทํางานร่วมกับการเมืองเขาเพราะฉะนั้นก็ต้องไปด้วยกันให้ได้ประเทศไทยเราเป็นประชาธิปไตยที่มีรูปแบบของเราแล้วไม่ได้ไปผิดัที่อื่นทําไมเราต้องทําเหมือนคนอื่นทั้งหมดเลยแล้วความเป็นไทยของเราหายไปไหนอะ่ะ ถ้าจะเอาเอาเชนะา,าคารทางการเมืองผมว่าประเทศชาตมันล่มสลายถ้ามันเกิดอย่างนั้นจริงจริงก็รอดูเลยกันแล้วทุกคนก็ต้องอยู่บนแผ่นดินที่มันร้อนล,ลุกเป็นไฟกันพว,ว่ากันไปก็ลกแล้วกันแลผมก็สุดกําลังปฏิปัญญาของผมแหละถ้าจะถึงตอนนั้นอีกก็โอเคนะ